เป็นท่านกำนันของพวกเรานั่นเองนะครับผมคุณจุยส์นะครับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสจำกัดครับ เดี๋ยวเรากำลังรอพี่จุ้ยเข้ามาสักครู่นะครับรอสักครู่พี่ๆนักลงทุนครับระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรที่จะถามกับพี่จุ้ยสามารถพิมพ์คำถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวกำลัง standby เข้ามานะก็ เราเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะฮะกับคอร์ส Level Up รุ่นที่2นะครับคอร์ส Level Up เนี่ยก็จะเริ่มในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วพี่ๆนักลงทุนครับ ก็จะเป็นการเรียนที่เข้มข้นกว่าปีที่แล้วนะฮะว่าปีนี้เนี่ยก็เข้มข้นกว่าเดิมและมีอาจารย์หลากหลายท่านหลากหลายประสบการณ์เนี่ยที่จะเข้ามาสอนด้วยนะครับผมพี่จุ้ยก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่สอนในคอร์ส Level Up นี้นะฮะและถ้าใครบอกว่า เรียนคอร์ส Level Up ทั้งคอร์สเนี่ยมันเยอะเกินไปนะเรียนไม่ไหวนะไม่มีพลังที่จะเรียนแล้วนะครับเราก็มีคอร์สที่เปิดแยกขึ้นมาก็คือสอนสำหรับเทคนิคโดยเฉพาะนะครับผมก็จะมีทั้งอาจารย์เบรฟนะฮะพี่ไอซ์นะครับแล้วก็มีพี่แชมป์นะฮะก็ลองสอบถามไปได้เลยนะครับที่ Line @bolmi นะฮะกับหลักสูตรตัวเทคนิคปูพื้นฐานด้านกราฟครบทุกเทคนิคนะฮะซึ่งเราสามารถเลือกเรียนกับอาจารย์เป็นรายคนได้นั่นเองตอนนี้พี่จุ้ยพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายกันเลยนะครับสวัสดีครับพี่จุ้ยครับ พี่จุ้ยได้ยินเอ็ดเวิร์ดไหมฮะ
ฮัลโหลครับ
โอเคพี่จุ้ยวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ก็ วันนี้นะตลาดก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เดลต้ายังเป็น ผู้นำนะฮะในการ ที่ทำให้ตลาดเราอยู่โซนแดงๆนะครับ วันนี้ เดลต้าตัวเดียวเนี่ย Impact ตลาด ประมาณเกือบ4จุด
โอ้โห
นะครับ ก็คิดง่ายๆฮะบาทละจุดสำหรับเดลต้านะครับ
ครับ
ในขณะที่กราฟนะฮะก็ วันนี้ก็ปรับตัวลดลง ประมาณสัก 1% กว่าๆก็ Impact ตลาดอยู่พอสมควรนะหลักๆก็จะเป็น2ตัวนี้เดลต้ากับกราฟ นะครับ ส่วน sector ที่ Impact เชิงบวกนะฮะวันนี้ก็จะเป็น กลุ่ม Finance มี MTC มีสวัสด์ นะฮะสวัสด์ก็จะมีประเด็นในเรื่องของ DSI อัยการสั่งไม่ฟ้อง นะในเรื่องดอกเบี้ยสรุปก็คือไม่เกินที่กฎหมายกำหนด
เอา
นะครับ
ครับ
ก็ได้รับอานิสงส์ไป ส่วนเจ้าตัว Set 50 Future เนี่ย S50 M25 วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทรงๆนะครับ เมื่อวานนี้ปิดที่ 737.7 วันนี้ก็ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวก็แก๊กเหรอ ก็แก๊กจริงนะฮะล่าสุด 736 นะครับ ใน Time Frame Daily นะฮะยังคงอยู่ขา short นะสำหรับ 50 M25 โดยนะครับ มีจุด stop loss อยู่ที่ 759 ครับ และนะถ้าสมมติว่าวันนี้ปิดต่ำราคาปิดต่ำกว่าเมื่อวานนี้นะฮะ จุด stop loss จะกดลงมาอีกนะฮะ ลงมาอยู่เหลือแถวๆ738 นะครับ แต่ต้องรอให้วันนี้ปิดก่อนนะปิดให้ต่ำกว่าเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ถัดไปครับใน time frame 1 ชั่วโมงสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงก็ยังคง hold short stop loss นะฮะกดลงมานิดนึงนะครับ กดลงมาอยู่ที่ 744 จุดนะฮะส่วนสาย trading โซนแนวต้านนะก็จะมีแถวแถว743 ส่วนโซนในการ take profit นะฮะก็ตั้งแต่ 738 ลงมาถึง 733 ดูซิเมื่อช่วงเช้าไป high แถวๆ738 นะ 738 740 นะฮะก็คือโซนที่เกิน 738 743 เนี่ยโซนบริเวณตรงนี้นะก็คือโซน short นะครับ แล้วก็เป้าหมาย 733 ในกรณีที่ 733 เอาไม่อยู่ถัด step ถัดไปนะฮะ 728 ครับผม
ตอนนี้นะก็ฝั่ง short ได้เปรียบนะครับพี่ๆนักลงทุนครับก็มีแนวรับด้วยนะฮะถ้า 73 เนี่ยไม่สามารถเอาอยู่ได้เนี่ยก็ลงไปถึง 728 นะฮะยังไงก็วางแผนการลงทุนกันไว้ด้วยนะครับถัดไปตัวทองคำเป็นอย่างไรครับ
ทองคำเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหผันผวนอยู่พอสมควรนะครับผันผวนอยู่พอสมควรเลย ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ของสหรัฐก็คือตัวเลข Job Rate Claim ออกมาไม่ดีนะส่งผลเชิงบวกต่อทองคำนะแต่ก็มีประเด็นในเรื่องของคุณสีจิ้นผิงกับคุณทรัมป์นายกโทรศัพท์คุยกัน
โอ้
ราคาทองคำก็เลยปิดร่วงนะปิดไปที่
ครับ
3352 นะครับ ซึ่งขา long ของเราเนี่ย สำหรับทองคำนะฮะ จุด stop loss อยู่ที่ 3353 แต่ว่าผมขออนุญาตฝืนถือนิดนึงแล้วก็ถอยมานิดนึง มาอยู่ที่ 3352 นะครับ ซึ่งคืนนี้ ทุ่มครึ่ง ตัวเลข Non-Farm Payroll ของสหรัฐ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นเชิงบวก สำหรับทองคำมีโอกาสเดินหน้าไปต่อได้นะครับ ส่วน Time Frame 4 ชั่วโมง Time Frame 4 ชั่วโมง ฝั่ง long Stop Loss ของเขา อยู่ที่33 3345 ตามนี้ครับผม
โอเคทองคำนะก็แนวโน้มในเชิงบวกนะฮะตอนนี้ก็เป็นฝั่งรองเป็นหลักนั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนครับเรามาดูค่าเงินกันต่อไหมฮะ
เพชรแวะมา silver นิดนึงช่วงนี้ silver ก็โอ้โหบวกแรง
ได้ บวกแล้วทำไม
เมื่อคืนโอ้โห เมื่อคืนนี้ ปิดที่ 35.64แรงกว่าทองนะฮะสำหรับ
ครับ
silver นะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห ทำ all time high ไปแล้วสำหรับ silver ขา long ก็ ถือ โดยนะครับมี stop loss อยู่ที่ 33.49 และนะครับมี trailing stop ที่ 34.77 ก็ Silver ในกระดานที่ไปก็มี Product นะครับใครอยากเทรด Silver ก็ สามารถทำได้ Margin ก็จะ ถูกกว่าด้วย Margin ไม่เยอะสักเท่าไหร่ นะครับสำหรับ Silver สภาพคล่องก็โอเคมี ถัดไปฮะไปดู FX Future กัน ไปดู เยนบาทกันก่อน โอ้โห ออกอาการ sideway มาเนี่ย แทบจะ ทั้งเดือนเลย เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
นะครับ โดยที่เยนบาทยังอยู่ฝั่ง short stop 22บาท88สตางค์ ยูโรบาท ขา short เนี่ยโดน stop ครับ ต้องกลับไปอยู่ฝั่ง long stop loss 36บาท95 95สตางค์ คือECB ลดดอกเบี้ย ก็จริง นะฮะ ลดดอกเบี้ยก็จริง แต่ทว่าถ้อยแถลงของประธาน ECB บอกว่า อาจจะถึงจุดสิ้นสุดในการดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน นะครับ มันก็เลยทำให้ EU เนี่ยกลับไปแข็ง พอมาเทียบกับบาทเนี่ย บาทก็เลยอ่อนเมื่อเทียบกับ EU ก็เลยกลับมาอยู่ฝั่งรอง วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ถัดจากยูโรบาทดอลลาร์บาท ดอลลาร์บาทยังอยู่ short ครับ Stop loss กดลงมาอยู่ที่32บาท79สตางค์
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง
ได้เลยครับตอนนี้ดอลลาร์บาทโดนกดลงมานะพี่นักลงทุนครับยังเป็นฝั่ง short อยู่นะ
ถัดไป ดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนอยู่ฝั่ง long
ครับ
Stop loss 142.50 ในขณะที่ยูโรดอลลาร์ อยู่ฝั่ง long Stop loss ยกขึ้นมาอยู่ที่ 1.1357 นะครับ ส่วน Bitcoin เมื่อคืนนี้โอ้โหร่วงแรงเลย นะครับ แต่เราอยู่ฝั่ง short กันอยู่แล้วนะครับ Stop loss 106,850 เหรียญ นะครับ ส่วน Single Stock นะครับ ที่เราโฟกัสก็จะเป็น PTGC วันนี้ก็ส่งๆนะอยู่ที่ 20 บาท 20 Stop 17 บาท 90 ครับผม
โอเคครับก็เป็นตัว Single Stock ที่เอามาฝากกับพี่ๆนักลงทุนนะลองไปติดตามกันได้นะครับสำหรับ Single Stock ต่างๆมีถามว่า OI หุ้น TFEX Option เป็นยังไงบ้างครับเข้าไปดูที่ไหน
ก็ดูที่เว็บไซต์ TFEX ก็ได้ หรือใครมีโปรแกรม Aspen ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ในแง่ของ OI อ่ะดูตัว call ก่อนแล้วกัน ตัว call ใครทำอะไรบ้าง ต่างชาติ long call ฮะ หลังจาก short call มา 4-5 วันติด เมื่อวานต่างชาติ long call สถาบัน short call แล้วก็รายย่อยก็ short call นะครับ ส่วน put option ต่างชาติ short put ครับ
โอ้
ต่างชาติ short put สถาบันไม่ค่อยทำอะไร แต่ว่ารายย่อย long put
อืม
แล้วก็ในแง่ของ OI put ยังคงมากกว่า call นะฮะ
ครับ
OI put ยังมากกว่า call โดยที่ put อยู่ที่ 88,368 ส่วน call อยู่ที่ 49,384 ครับผม
โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองตัว OI นั่นเองนะพี่ๆนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาคำถามกันสักนิดๆหน่อยๆนะพี่จุยฮะ เอาคำถามใครดีครับเนี่ยรบกวนดูปตทได้ไหมครับ
ปตท.ก็ทรงๆครับผม ไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่โซนล่างนะครับ ซึ่งโซนล่างมันก็โซนเก็บอะโซนเก็บของ
เป็นโซนเก็บของนะสำหรับตัวปตท CPF
CPF โอ้ก็ไม่หลุดไม่ลงมาเล่นต่ำกว่าแถวแถว24ไม่ลงมาเนี่ยต่ำกว่าตรงเนี้ยโซนเนี้ยโซนล่าง แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ที่เขาเคยเป็นแนวต้านเนี่ย เอาอยู่ครับผม
ครับ
ลงมา test รอบแรกเด้ง รอบสองเด้ง
ครับ
นะครับ เด้งขึ้นไป เพราะนั้นสำหรับ CPF ก็ถือต่อครับผม ใครมีของอยู่
ครับโอเคใครมีของอยู่ก็ลองถือกันไปต่อนะฮะกราฟครับ
กราฟก็เป็นลักษณะ sideway down นะครับ ทรงใช้คำว่าอะไรดี ไม่ใช่ทรง ต้องบอกว่ายังไม่ซื้อ
ครับ
แต่ว่าโฟกัสติดตามเขา เพราะว่าโซนเนี้ย 40 ต้นๆเนี่ย มันเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเฝ้าดูก็คือเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะไปหยุดที่ตรงไหน แล้วก็เห็นการกลับตัวแล้วหรือยัง เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้น เดี๋ยวเราค่อยเข้าก็ได้ครับผม
ครับ Advance
Advance มันอยู่โซนบนมาก ๆ เลยนะฮะสำหรับ time frame weekly อยู่โซนบน คือถ้ามีของเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ถืออะ
อ๋อ
ถือ ส่วนถ้าใครจะซื้อเนี่ยโหก็ต้องแบบเบา ๆ หน่อยอะอย่างน้อยชุดแนวรับแถวๆ285 285เอาอยู่แล้วก็เด้งกลับ
อืม
แต่ประเด็นก็คือว่าแนวต้านแถวแถว309เนี่ย มันจะยากนิดนึง แต่เน้นถืออะเน้นถือ ใช้คำว่าเน้นถือ ส่วนใครที่บอกว่าจะเข้าก็แบบอย่าเยอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ดูจุด stop ที่283ครับผม
โอเคครับนี่ก็เป็นมุมมองตัว Advance นะครับ ถัดไป IVL
IVL ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็สามารถถือได้
ครับ
นะ stop ก็ 1950มันก็ยังอยู่โซนล่างนะครับ ยังอยู่โซนที่สามารถสะสมได้ครับผม
โอเคครับ BCH
BCH วันนี้ย่อลงมา เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะว่าชุดย่อเนี่ยช่วง 3-4 วันทำการเนี่ย มันถึงขนาดที่จะแบบโหหลุด low ล่าสุดที่ 12.30 หรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวค่อยๆดูที step นะครับ
ครับ
แล้วก็เราต้องเห็นจังหวะย้อนกลับไปให้ได้ก่อนคำว่าจังหวะย้อนกลับของผมเนี่ย หมายความว่ามันควรที่จะต้องกลับไปทำ higher high เหนือแถวแถว1390
ครับ
ตรงนี้ 1390 ถึงจะดีครับผม
ให้ทำ Higher High ก่อนนะฮะ
ครับ
JMT
JMT วันนี้โอ๊กกลับขึ้นมานะครับ ใน time frame สั้นๆ เล็กๆ ใน1ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน volume เข้า volume เข้า คือถ้าเป็นสาย trading อ่ะ break 9.35 บาทเนี่ยคือตาม
อืม
สำหรับสาย trading นะ 9.35 บาท เบรกก็คือ follow โดย stop loss ลึกไปเลยนะฮะ8.85 บาท Stop loss 8บาท85แล้วก็ เล็งเป้าหมาย แถวแถวกรอบชุดทางด้านบนนี้ นี่ก้อนนี้ ซึ่งจะอยู่แถวแถวเท่าไหร่10บาท40 10บาทถึง11บาท ชุดนี้นะฮะ10บาทถึง11บาทครับผม อันนี้ time frame 1ชั่วโมง สาย trading แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูใน time frame daily ประกอบ ในส่วนของ time frame daily อาจจะต้องรอ นะฮะ รอแบบ เบรก9บาท80เบรก9บาท80 9บาท85ค่อยตามก็ยังไม่สายครับ
ครับ โอเค รอเบรกนะฮะสำหรับตัว JMT นั่นเองนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับพี่จุ้ยครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มาตอบคำถามกันกับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่